คนดูสภาพวันนี้จะไปทำงานแล้วเนี่ยวันเนี้ย โอ้ เยอะมาก ดูทางเดิน ขึ้นเกือบถึงหัวเข่าเลยอะ เดี๋ยวไปดูตรงตลาดว่าจะเป็นยังไงจะมีคนมาตักหิมะออกให้ไหม เยอะ <laughs> น่าสงสาร เดี๋ยวเราไปดูที่รถขายอาหารที่ตลาดกันนะคะว่าเป็นยังไง <laughs> หิมะท่วมเลย เข้าไม่ได้ค่ะ เข้าไม่ได้เลยค่ะทุกคน จะเข้าไปยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวไปกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
Du, jeg må ikke litt her veien med bildet. Jeg tar litt oversiktbilde med vogna i bak. Må jeg gå litt unna så at jeg blir med på skyggen. Sånn er mye arbeid.
Ikke så mye arbeid.
Du bare flirer. Artig å se han,
Det var artig.
artig å se han jobbe.
<laughs> Ja.
<laughs>
Det er ordtaket 'arbeid fascinerer meg'.
Ja. คอยดูนะทุกคนว่าจะถึง
Der kommer den fiskebilen òg. Der kommer det heller ikke hit.
Hva?
Fiskebil.
Fiskebilen.
Fiskebilen.
Ja, han hadde jo kjørt seg fast på parkeringa på rådhuset.
Der hvor det brøytes best i Porsanger.
ฮัน อ้อ
Nei, du får et legg ut. Hva du tenker om det?
หนังสือพิมพ์ก็มา
Jeg tenker det er jo altfor dårlig. Man kan ikke drive.
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็มา สัมภาษณ์นะคะว่ารู้สึกยังไงกับ
Det er bortkasta. Det er ikke sesong her.
ช่วงนี้กับ หิมะเยอะๆเนี่ยที่
Før om årene som var, så klarte de ikke av
มาต้องทำอะไรแบบนี้
så er det helt sånn.
<laughs>
Hva er årsaken til det, tror du? Nei.
รถคันนู้นก็เป็นคุณลุงที่มาขายปลาประจำนะคะแกก็ เข้ามาไม่ได้นะ
Ja, så trenger jeg meg firehjuling her også.
คอยดูนะว่าจะเป็นยังไง
Bare for å ha
เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็
eller kunne ha åpent.
จะเศร้าทำไมล่ะคะทุกคน
Men det er jo
วันนี้อากาศก็ดีมากดูดี ทุกคนจะ
av og til
เปิดร้านแต่ว่าอุปสรรคก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ
tenker jeg kunder som driver og
ก็ไม่รู้จะเขาจะมาหาเราเมื่อไหร่
Det senest vi får.
คนนี้เป็น นักข่าวนะคะนักข่าวท้องถิ่นมาจะมาสัมภาษณ์เราไปลงหนังสือพิมพ์ นะคะ ดูก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน คนทำมาหากิน
Så da blir det sånn. Så har de
แต่เจ้าหน้าที่ของคอมมูนไม่ได้มาทำอะไรเลยให้เราเนาะ เราก็ต้องมาทำเองก่อน เพราะว่าเขาบอกว่า เขาจะมา อัตพอก็คือหลังจากเนี้ยก็ไม่รู้เมื่อไหร่หลังจากนี้ของเขาอ่ะเราก็ต้องมาทำก่อนเพื่อจะได้เข้าไป ทางเดินอันเล็กๆของเรา พี่ <laughs> แฟรงค์กดบรา <laughs> คนป่วยเนาะมาต้องมาทำงานแบบนี้ เซฟพอไหม ใกล้ถึงหน้าประตูแล้วจะได้เข้าแล้ว
Sånn. Ja,
Ja, tusen takk. Jeg sier jo det, du må slappe av. Du kan sette sko fra der,
Ja.
så kan. Vi får se om det kommer kunder.